สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะ คือเรื่องการประหยัดเงิน แต่ว่าเราจะมองในมุมที่อาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงกันเท่าไหร่ ก็คือข้อเสียของการประหยัด แบบว่าประหยัดมากไปจนเกินพอดีนะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ ปกติเราจะเน้นแต่ข้อดีเนาะ
ใช่ครับ เราจะอิงจากพวกประสบการณ์ข้อคิดที่มีคนแชร์ๆกันมานี่แหละครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือลองมาดูกันว่า จุดไหนที่การประหยัดมันเริ่มจะไม่ใช่เรื่องดีแล้ว มันข้ามเส้นไปกระทบคุณภาพชีวิตด้านอื่น ๆ บ้าง
อืม ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมานี่มาจากประสบการณ์จริงเยอะเลยนะทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าไอ้ความตั้งใจดีๆ ที่จะออมเนี่ย บางทีมันก็พาไปเจอปัญหาที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งของนะ แต่แบบลามไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่สุขภาพจิตใจเราเลย
โอ้โห ฟังดูน่าสนใจ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับ ประเด็นแรกที่ผมว่าสะดุดตามากจากข้อมูลคือ ที่เขาบอกว่าของถูกไม่ได้แปลว่าคุ้มเสมอไป
อันนี้เป็นกับดักคลาสสิกเลยค่ะ คือแหล่งข้อมูลเขาชี้ว่าการที่เราเน้นซื้อแต่ของถูกสุดๆ ไว้ก่อนเนี่ยแต่แบบแป๊บเดียวพังต้องซื้อซ้ำบ่อยๆ สุดท้ายรวมๆค่าใช้จ่ายทั้งหมดอ่ะอาจจะแพงกว่าเรากัดฟันซื้อของดีๆ มีคุณภาพไปเลยตั้งแต่แรกซะอีกนะคะ
อ๋อ จริงด้วย
หรืออีกเคสหนึ่งที่เจอบ่อย คือซื้อของทดแทนที่มันถูกกว่าเยอะ แต่ฟังก์ชันหรือคุณภาพมันสู้ไม่ได้ อย่างในข้อมูลมีตัวอย่างเลย ซื้อแท็บเล็ตยี่ห้ออื่นแทน iPad เพราะถูกกว่าเยอะมาก แต่พอเอามาใช้จริงกลายเป็นหงุดหงิดไม่มีความสุขเวลาใช้เลย แบบนี้ก็มีค่ะ กลายเป็นว่ายอมจ่ายแพงกว่าแต่แรกอาจจะดีกว่าจริง ๆ
เข้าใจเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเงินที่จ่ายไปเนาะ แต่รวมถึงความรู้สึก ความพึงพอใจในการใช้งานด้วย และทีนี้ไอ้เรื่องต้นทุนแฝงของงานประหยัดเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องของอย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนในข้อมูลจะพูดถึงเรื่อง เวลาและสุขภาพด้วย
ใช่เลยค่ะ อันนี้ชัดมาก การที่เรายอมเสียเวลามากๆ อย่างเช่น ไปต่อคิวยาวๆ เพื่อส่วนลดไม่กี่บาท หรือว่าเลือกเดินทางด้วยวิธีที่ถูกสุดๆ แต่แบบเหนื่อยมาก เดินทางนานมาก
อืม ครับ
พอลองมาคิดดีๆ เนี่ย เวลาที่เราเสียไปตรงนั้นนะคะ มันอาจจะมีค่ามากกว่าส่วนลดที่เราได้มาก็ได้นะ คือเราอาจจะเอาเวลาตรงนั้นไปพักผ่อน หรือไปทำอย่างอื่นที่มันสร้างประโยชน์ให้ตัวเองได้มากกว่า
จริงครับ เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าจริง
แล้วที่น่ากังวลกว่านั้นนะคะ คือการประหยัดจนมันไปกระทบสุขภาพ อันนี้หลายคนอาจจะมองข้ามไป เช่น เลือกกินแต่ของถูกๆ ที่อาจจะสารอาหารไม่ครบ หรือเลี่ยงการไปตรวจสุขภาพประจำปี เพราะรู้สึกว่าเสียดายเงิน แต่หารู้ไหมว่าถ้าสุดท้ายเกิดป่วยหนักขึ้นมาจริง ๆ ค่ารักษาพยาบาลอาจจะแบบโอ้โห มากกว่าเงินที่พยายามประหยัดมาทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ
ๆ โห อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ พอคิดถึงค่าเสียโอกาสของเวลากับความเสี่ยงเรื่องสุขภาพเนี่ย แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ข้อมูลเน้นย้ำเหมือนกัน แล้วก็ดูจะสำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือผลกระทบต่อความสุขและความสัมพันธ์ครับ
เรื่องนี้ค่อนข้างกระทบใจเลยล่ะค่ะ การประหยัดแบบที่บีบคั้นตัวเองมากเกินไป เช่น ไม่กล้าใช้เงินซื้อความสุขเล็ก ๆ น้อยๆให้ตัวเองบ้างเลย หรือทนกินแต่อาหารเดิมๆ ไม่อร่อย เพื่อจะเก็บเงินอย่างเดียว สุดท้ายชีวิตมันอาจจะแห้งแล้งไม่มีสีสันไปเลยก็ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเลขในบัญชีจะเพิ่มขึ้นก็ตาม
ครับครับ
ในแหล่งข้อมูลมีเล่าถึงความรู้สึกผิด หรือความรู้สึกไม่ดีที่แบบไม่เคยเลี้ยงข้าวเพื่อนเลย ไม่เคยให้ของขวัญใคร เพราะมัวแต่ประหยัด พอนานๆเข้ามันก็อาจจะส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้เหมือนกันนะคะ จริงๆ แล้วการให้การแบ่งปันตามสมควรเนี่ย มันสร้างความรู้สึกดีๆ ให้เราได้มากกว่าที่คิดนะ
อืม น่าคิดตามเลยครับ
แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่เชื่อมโยงกันค่ะ คือถ้าการประหยัดของเรามันขับเคลื่อนด้วยความกลัวเป็นหลัก แบบกลัวเงินหมด กลัวอนาคตที่ไม่แน่นอน มากกว่าที่จะเป็นการวางแผนอย่างมีเหตุผลนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราไม่กล้าใช้ชีวิต ไม่กล้าลองอะไรใหม่ ๆ ไม่กล้าลงทุนกับประสบการณ์ดีๆ ทั้งๆที่จริง ๆ เราอาจจะมีศักยภาพพอที่จะทำได้
ฟังดูแล้วการประหยัดนี่มันมีหลายมิติที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย แก่นแท้หรือว่าหัวใจสำคัญของมันคืออะไรครับ
หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือความสมดุลค่ะ การประหยัดเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ แต่ต้องไม่สุดโต่งเกินไป การประหยัดที่มันมากเกินพอดีเนี่ย มันเหมือนดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราได้เหมือนกัน ทั้งเรื่องคุณภาพของที่เราใช้ เวลาสุขภาพ หรือแม้แต่ความสุขส่วนตัวและความสัมพันธ์กับคนอื่น เหมือนที่ในแหล่งข้อมูลเขาสรุปไว้ได้ดีมากๆเลยค่ะว่า เงินเก็บเยอะแค่ไหนก็ไม่มีค่าถ้าชีวิตไม่มีความสุข
อืม ชัดเจนเลยครับ
การหาจุดที่มันพอดีที่เราสามารถมีเงินออม ควบคู่ไปกับการมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขได้เนี่ย คือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ
ครับ เป็นข้อสรุปที่ทำให้ต้องกลับมามองตัวเองเหมือนกันนะ ทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อก็น่าจะเป็นว่าไอ้แนวทางการประหยัดที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันกำลังช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นจริง ๆ หรือว่ากำลังค่อยๆ กัดกินความสุข หรือมิติอื่น ๆ ในชีวิตเราไปโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นคำถามให้ลองเก็บกลับไปทบทวนกันดูนะครับ